สวัสดีค่ะ ช่วงกิจกรรมเสริมการรักษาของสัปดาห์นี้นะคะ ทางโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี โดยกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยนอกค่ะ ได้รับเกียรติจากวิทยากรคนสวยของเราวันนี้นะคะ จะพานำมะกรูดนะคะ มาช่วยทำกิจกรรมเสริมการรักษาภายในวันนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
ค่ะ
พี่หนึ่งคะที่มาที่ไปของกิจกรรมเสริมการรักษาในวันนี้นะคะ ด้วยมะกรูดเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงคะพี่หนึ่ง
ค่ะแตงโมขอบคุณนะคะสำหรับคำถามเหมือนนางงามไหม
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับมะกรูดนี้นะคะ ที่มาที่ไปเกิดขึ้นจากการที่ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่มะกรูดจะออกลูกเยอะมากเลยค่ะ
เยอะเยอะจริงๆค่ะพี่หนึ่ง
เริ่มมาจากที่เดิมทีเลยก็จะมีน้องๆเจ้าหน้าที่เราก่อนนะคะที่แบบเก็บมะกรูดจากที่บ้านเนี่ยเอามาให้คนไข้นะคะ
ใช่ ที่บ้านมา
เอามาตั้งไว้ที่แผนก โอ พี ดีตอนแรกเริ่มเริ่มที่นิวเคลียร์เมดเนาะ
ต่างๆค่ะนิวเคลียร์เมดออกมาก่อน
ค่ะแล้วก็จะ แผนกต่างๆก็เอามา แล้วก็ประกาศในกลุ่มว่าเออมีใครสนใจมะกรูดไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองในระหว่างที่ไปทำกิจกรรมกับผู้ป่วย ก็ผู้ป่วยก็บอกว่าผู้ป่วยมีมะกรูด มีต้นมะกรูดเยอะมากใช่
อ๋อที่บ้านพักมีมะกรูดอ๋อที่บ้านก็มีเหมือนกัน
ใช่คุณยายก็เลยบอกว่าจะเอามาให้ค่ะถุงใหญ่เลยนะคะทีนี้แล้วก็ไปรีวิวดูว่ามะกรูดเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างค่ะ
ใช่ ถุงใหญ่เลย
ก็ไปเจอมี paper เยอะแยะมากมายนะคะที่เขานำมะกรูดเนี่ยมาใช้นวดมือเท้าเพื่อลดอาการชา ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นมาจากอาการชาปลายมือปลายเท้าจากโรคเบาหวานต่างๆนะคะ
ค่ะ เบาหวานค่ะ
แล้วก็สำหรับโรคมะเร็งเนี่ยก็มีมะเร็งลพบุรีได้นำมานำมาใช้ ลดอาการชาปลายมือปลายเท้า จากในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยนำงานวิจัยของเนี่ยที่ที่รีวิวได้ค่ะเอามาใช้เป็นกิจกรรมเสริมการรักษาในระหว่างนั่งรอฉายแสงพอดีเลยค่ะในช่วงที่มะกรูดออกลูกจำนวนมากนี้นะคะทีนี้ อีก ต้องขอบคุณน้องๆเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะที่ไปช่วยกันหาอุปกรณ์มา
ค่ะ
ในการทำใช่ค่ะแล้วก็มะกรูดขอบคุณคุณยายด้วยค่ะที่เอามะกรูดมาฝาก
มาสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะรังรังไข่ของคุณน้องปิ๊กนะคะที่ไป
ค่ะ
ขอพ่อค้ามา <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณน้อง
แผงไข่
พ่อค้าแผงไข่นะคะที่สนับสนุนรังไข่มาให้ไม่ใช่รังไข่แผงไข่นะคะ
ค่ะ แผงไข่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมารีวิวขั้นตอนการทำ
พี่หนึ่งคะอ่ะด้านนี้รูปฝ่าเท้านี่คืออะไรคะพี่หนึ่ง
ค่ะอันนี้ก็ทำมาให้ผู้ป่วยดูว่าแต่ละตำแหน่งของฝ่าเท้าของเราเนี่ยเวลาอันนี้มันเป็นเขาเรียกเป็นศาสตร์ของจีนนะคะในการกดจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะมีประโยชน์เวลาเรามานวดเท้าว่าลงตำแหน่งไหนจะเหมือนกับนวดเป็นส่งผลไปที่อวัยวะใดค่ะอย่างเช่นตรงนี้เนาะนิ้วโป้งเนี่ยเนี่ยศาสตร์จีนบอกว่านิ้วโป้งนี่จะถ้านวดตรงนิ้วโป้งก็จะเป็นตำแหน่งของต่อมใต้สมองอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อตกใต้สมอง
ใช่ถ้าใครความดันสูงถ้าลงกดตรงจุดบริเวณนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องความดันเรื่องหลอดเลือดอะไรอย่างนี้นะคะกระดูกสันหลังนี้ค่ะปอดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตำแหน่งพวกนี้ก็จะเอามาทำในการออกแบบการวางมะกรูดบนแผงไข่ค่ะว่าตำแหน่งไหน
ค่ะ
ควรจะวางลูกมะกรูดให้มันนูนขึ้นมาเพื่อจะให้ลงน้ำหนักได้มากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแตงโมกับพี่หนึ่งนะคะก็จะพาไปชมภาพกิจกรรมในวันนี้กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไปกันเลย ทันข่าวบ่ายวันศุกร์พบกับโมธันวรัตน์อัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์ข่าวสารรอบรั้วโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีข่าวสารด้านสุขภาพและโรคมะเร็งค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกของสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ นายอนุวัฒน์สอนสมฤทธิ์หัวหน้ากลุ่มงานพยาธิวิทยาโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกรมการแพทย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานพยาธิวิทยาจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการเก็บสิ่งส่งตรวจทางปฏิบัติการโดยมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อเป็นการนำเสนอทบทวนขั้นตอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานนะคะทบทวนปัญหาและแนวทางการแก้ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานค่ะโดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมได้แก่พยาบาลวิชาชีพผู้ช่วยเหลือคนไข้และเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีค่ะพว.ชุลีรัตน์ทรงธรรมรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกรมการแพทย์พร้อมด้วยพว.เพียงใจโพเงินหัวหน้างานวิจัยและพัฒนาการพยาบาลค่ะเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพ บริการพยาบาลเขตสุขภาพที่ แปด ครั้งที่ หก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภายใต้สังกัดสำนักงานเขตสุขภาพที่ แปด เข้าร่วมการประชุมค่ะเพื่อติดตามผลการพัฒนาคุณภาพการพยาบาลนะคะและเพื่อกำหนดแผนการดำเนินงานบริการพยาบาลเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลเลยค่ะ นายแพทย์ทิติอึ้งอารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกรมการแพทย์พร้อมด้วยแพทย์หญิงกิติยาบุตรทองคำวงศ์รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์เภสัชกรหญิงอารยารัคนาวรรณกุล หัวหน้ากลุ่มงานเภสัชกรรม ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือพัฒนางานบริการรักษาผู้ป่วยระหว่างโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกับโรงพยาบาลปริ้นสกลนครค่ะโดยมีพว.ชุลีรัตน์ทรงธรรมรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลแพทย์หญิงนฤมลจิราวัฒน์วรากุลรองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพเข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามค่ะ ในการนี้ นายแพทย์วรันเทียนส่ง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปิ๊งสกลนคร นางสาวกนกวรรณ อุดมกิจโกศล ผู้อำนวยการบริหาร นางสาวชลาลัยหินชนะ ผู้จัดการฝ่ายสนับสนุนทางการแพทย์ ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ พัฒนางานบริการรักษาผู้ป่วยนะคะ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความร่วมมืออันดีระหว่างภาคเอกชนและภาครัฐบาล ในการให้บริการผู้ป่วย ตลอดจนเกิดการใช้ทรัพยากรในด้านต่างๆร่วมกัน ให้เป็นไปอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีค่ะ นายแพทย์ทิติอึ้งอารี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีกรมการแพทย์ เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคองระยะสุดท้าย รุ่นที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ กล่าวรายงานโดย พว.สุเมธาขวัญส่ง หัวหน้ากลุ่มงานวิชาการพยาบาล จัดทำโครงการโดย พว.รัตยากรแซ่ลี หัวหน้างานการพยาบาลส่งเสริมคุณภาพชีวิตค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมได้แก่ พยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานี และพยาบาลวิชาชีพจากหน่วยงานในสังกัดสำนักงานเขตสุขภาพที่ เจ็ด และ แปด นะคะ จำนวนทั้งหมด สามสิบห้า คน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างองค์ความรู้และทักษะในการดูแลแบบประคับประคองในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้าย สร้างการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ค่ะ ทักษะในการดูแลแบบประคับประคองในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้าย ในการนี้ แพทย์หญิงกิติยาบุตรทองคำวงศ์ รองผู้อำนวยการด้านการแพทย์ พว.ชุลิรัตน์ทรงธรรม รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลนะคะ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคม ณ ห้องประชุมชั้น แปด โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีค่ะ นายแพทย์ทิติอึ้ง